สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว คน 5 ราศีนี้ ปี 67 โชคหล่นทับ รับฟ้าใหม่ คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงคน 5 ราศีค่ะ ที่มีเกณฑ์ว่าปี 2567 นี้ เป็นปีใหม่ที่จะเปิดทางความร่ำรวยให้แก่ พวกท่านทั้ง 5 ราศีเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามกันเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตกันให้ดีๆนะคะ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับปี 67 เส้นทางการเงินสว่างไสวกว่าที่ผ่านมา ราศีแรกเลยคือท่านที่เกิดในราศีเมษ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึงวันที่ 13 พฤษภาคมค่ะ ถัดมาราศีที่ 2 คือท่านที่เกิดในราศีกรกฎ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึงวันที่ 16 สิงหาคม ราศีที่ 3 คือท่านที่เกิดในราศีพิจิก หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 15 ธันวาคม ราศีที่ 4 คือท่านที่เกิดในราศีมังกร หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ และส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีกุม หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 13 มีนาคมค่ะ โดยคนทั้ง 5 ราศีนี้นะคะ เรียกได้ว่าปี 67 ปีฟ้าใหม่ของพวกท่านเลยค่ะ เทวดาเกื้อหนุนพวกท่านแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็เมตตา ดวงการเงินประจำปี 2567 ของพวกท่านทั้ง 5 ราศี มีเกณฑ์เปรี้ยงแล้วก็ปังมากๆ ดวงชะตาของท่านทั้ง 5 ราศีฟ้าเปิดทาง ให้ดวงการเงินของท่านส่องไสว ค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นจะเริ่มหมดไปพร้อมกับปีเก่า การเงินมีเกณฑ์ได้รับโชคจากความรัก มีหนุ่มสาวใจป๋าเข้ามาเปย์ด้วยนะคะ แต่ขอเตือนเลยค่ะ ว่าคนทั้ง 5 ราศีนี้ต้องพูดดี คิดดีอยู่เสมอ แล้วเสน่ห์ของพวกท่านจะชักพาคนกระเป๋าหนักให้มาตกหลุมรัก นำมาซึ่งดวงการเงินที่สว่างไสวคล่องตัวสุดๆ เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพวกท่านได้เลยทั้ง 5 ราศีนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคน 5 ราศีที่เรียกได้ว่าปี 67 โชคหล่นทับพวกท่านแล้วค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ